นุกสนานมาม่วนมาจอยกันที่RimphaMusicfestival นะคะเพื่อน
คนเยอะมาก คือพอเริ่มแบบค่ำมาบรรยากาศดีมาก อากาศไม่ร้อนเลยอ่ะ เวที EDM มันคือที่ของเรา
PimcPimc Diary ค่ะ
Hi Hi สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับ PimcPimc Diary อีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเปรี้ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่จ้าบ้านหลังที่2ของเรานั่นเอง ซึ่งครั้งเนี้ยพามาสนุกสนานมาม่วนมาจอยกันที่RimphaMusicfestival นะคะเพื่อนๆแต่ว่าก่อนที่จะตามไปชมความม่วนนั้นฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เปรี้ยวก่อนนะคะ
PimcPimc Diary ค่ะ
ก็คือว่าก่อนที่เราจะไปที่เทศกาลดนตรีเนี่ยเราก็ต้องมาที่พักเดี๋ยวเรามาอาบน้ำแต่งตัวกันก่อนนะคะ ซึ่งครั้งนี้เราก็มาพักกันที่ เซนเน็กเขาใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยว พาไปดูห้องพักของเรากันก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆไปกันเลยจ้า ห้องพักของเราก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งเลยนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ VVV ห้องนี้เป็นยังไงนะคะ พักได้กี่คนนะคะ พักได้4คนนะคะ2ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวตามไปชมห้องกันเลยนะคะ เพื่อนบอกว่าเพื่อนมาก่อนแล้วแต่ยังไม่ซะห้องรอดิฉันก่อนนะคะ นี่เลยเราพักที่ห้อง 998/3 นะคะ มีกริ่งนะห้องอ้าว You're welcome ความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วทุกคนเดี๋ยวพาไปชมห้องก่อนนะคะ อันนี้อย่างเนี่ยห้องน้ำนะคะ แบบเริ่มแบบสับโอ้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 
โยโออิงอือเออโยโยไปเออไป
ห้องน้ำสวย ชักโครกก็มีเซ็นเซอร์นะจ๊ะแม่ ชักโครกมีเซ็นเซอร์ไหนเดินผ่านนิดนึง โอ้ เลิศ ฮะ นี่ค่ะ มีอ่างมีเอยนะ แล้วก็นี่เลย ตู้เสื้อผ้าข้างใน อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เรานอนกันนะคะนี่ พาไปดูระเบียงละเอยเซ ห้องเรสเวอร์นะคะ นี่ก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำ เต้นยั่ว นี่รอ bye bye แล้วนะฮัลโหล
ก็สองนิ้ว
มีครัวเนาะมีมินิบะ
ทุกอย่าง
เลิศ หรอ
เปิดตู้เย็นแบบเลิศมากมึง
อ่ะไปรีวิวสิ อ่ะชั้นนี้ไม่ <laughs> มีอันนี้ให้สี่สำหรับสี่คน สี่คน สี่คน สี่คนเล่ามาสี่คน เนี่ยมีโยเกิร์ต รักสุขภาพสุดๆน้ำผลไม้น้ำผัก อุ้ยวิวเด้อ เปิดจังใดละบัดนี้ ฝั่งนี้เหรอ อุ้ยเลิศ บรรยากาศดี เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปลุย RimphaMusicfestival กันเลยค่ะเพื่อนไปเลยจ้า เพื่อนๆสำหรับใครที่จะมานะคะเผื่อปีหน้าเป็นทางเลือกก็คือที่ เซนอะไรนะเซนเนี่ย <laughs> เขาก็จะมีบริการนะคะมอเตอร์ไซค์คนละ50 บาทไปส่งที่งาน มาจ้ะ เพื่อนก็คือพร้อมมากเตรียมเก้าอี้มาด้วยแล้วเอาเข้าได้ใช่ไหม ไปค่ะ ถึงแล้วแม่นี่ ไปจ้ะ กับการแบกเก้าอี้ บรรยากาศก็คือคนเยอะมาก แถวที่จะรับ wristband ก็คือยาวสุดๆพอเราได้บัตรแข็งแล้วเราก็ต้องมารับ wristband ตรงนี้เลยเขาก็จะมีแบบแยกนะคะ20 บวกขึ้นหรือว่าต่ำกว่า20นะคะก็จะแบ่งแยกช่องชัดเจนเลยนะทุกคนไปค่ะ ริมผาเต็ม10พร้อมแล้วไปเลย ซิลขึ้นแล้วซิลขึ้นแล้ว ซ้ายพอ สมาชิก
แนะนำสมาชิก
พี่ชู สักเพลงไหม มือเบสสุเทพเราครับขอเสียงพี่ป๊อปหน่อยครับ อันนี้แนะนำตัวเองครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ ผมศิลาครับขอเสียงหน่อยครับ
คนสุดท้ายผมอยากให้เขาเดินออกมานะครับ ใช่
ถอดแว่นหน่อย
มีของมาแจกด้วยนะ
ถอดแว่นแล้ว
นานๆจะได้ออกมาอยู่ข้างหน้าสักที ขอเห็นคนน่ารักแบบเต็มๆหน่อยได้ไหม สวัสดีครับผมเคนมือกลองวงซิลนะครับ เอ้ามา ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจ
เดี๋ยวพาเดินดู food park นะคะ ก็จะมีนี่ป๊อปคอร์นอยู่หน้างานเลย ก็จะมีโต๊ะ ให้เรานั่งกินเลยนะคะนี่ มาเดี๋ยวพาไปเดินดู food park เดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่ร้านแรกเลยนะคะ อ่ะนี่ร้านแรกไก่ทอดไต้หวันนะคะ ทุกคนรู้ราคาแบบคร่าวๆเนาะ ต่อมามีร้านอะไรอีกนะคะ เป็นร้านออกิวเนื้อย่างนะ ก็เริ่มต้นไม้ละ15 บาทนะคะ ทุกคนนี่ ร้านต่อมา ไอศครีมโยเกิร์ตนะคะต่อด้วยร้าน ขนมจีบคำโต แล้วก็เป็น ไก่ทอดหาดใหญ่เนาะมีข้าวหมกไก่ด้วย ก็คือ food park เต็มลานไปหมดเลยเยอะมากมีให้เลือกเยอะมากนะคะ ทุกคน ก็มีร้านซูชิด้วยนะคะ ไปต่อที่ร้านลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ มาพร้อมด้วยอะไรเอ่ยร้านเกี๊ยวซ่า อ๋อเป็น Korean food นะคะสำหรับร้านนี้ ต่อมาด้วยนี่ร้านไส้กรอกเบทาโกค่ะ นี่เลยคนเยอะด้วย นะคะ คือใครมาไม่ต้องกลัวหิวเลย ต่อมาก็จะเป็นร้านไข่ปลาหมึกค่ะนี่ ว้าว อ่ะร้านกากไก่เกี๊ยวทอดนะคะทุกคน ต่อด้วย ร้านอาหารเกาหลี ก็เริ่มต้น10 บาทนะคะ ข้าวหมูทอด ทาโร่ทอดอันนี้คือน่ากินมากเพื่อนๆเห็นคนถือเยอะมาก85 บาทค่ะ ทอดมันหนอกกะลา นนทบุรีปะแกเรามาจากนนทบุรีนะ มีหมด เกี๊ยวไม่ใช่ปอเปี๊ยะพูดผิด อุ้ยร้านอาหารคือเยอะมากเยอะจริงๆละลานตา เต็มไปหมดสิ่งคิดว่าที่จะ the best ก็คือกะเพราค่ะ ฝั่งนี้ก็เยอะคือร้านอาหารนะเยอะมากไม่ต้องกลัวอดจริงๆนะ ที่นั่งก็เยอะอยู่ ข้าวทอดยำแหนมก็น่าอร่อยนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีร้านเด็กเอ็นไหมคะพี่เป็นเอ็นไก่ทอดนะคะแบบเลิศ ข้าวราดแกงก็มีนะคะทุกคนมีทุกสิ่งเลยอ่ะ คนรักเส้นของฟิกก็มา เดี๋ยวขอไปเติมพลังก่อน คือพอเริ่มแบบค่ำมาบรรยากาศดีมากอากาศไม่ร้อนเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นราคาเครื่องดื่มในงานนะคะทุกคนก็นี่เลย
ปล่อยฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ ปล่อยใจของเธอได้ลืมได้ไหม เราวันนั้น
ขายค่ะ มาค่ะทุกคนก็คือมันจะมีเวทีที่แบบเป็นดีเจใช่ไหมมันครบทุกแนวตอนนี้กำลังเดินมาแบบบูธดีเจนะคะไปจ้าไป เวที EDM มันคือที่ของเรา Let's go Let's go Let's go พี่เสกกำลังมาแม่ เรารอเลย เวทีต่อมาที่เรามานะคะ สิงโตนำโชคแม่
I just want เป็นแฟนอยู่ได้บ่ Never know.
ต้นตะกุน กาญจนาภิเษก
หัวใจไอ้ให้เธอสอดแจ้ง ที่ปาดจังไหนต้องขอให้แรง มือใหม่ป้ายแดงแต่แหงเกินร้อย ไปโอ้
โอเค ตอนนี้เราก็กลับถึงที่พักแล้วนะคะเพื่อนๆ ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ
2,000 years later.
เรามาถึงร้านเด็ดของเราแล้วนะคะทุกคน นี่เลยมาหาคุณแม่ ร้านลับ local สุดๆสมาชิกวันนี้ 10 คนฉ่ำไปกันค่ะทุกคนออกจากร้านลาบเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่คาเฟ่มาเขาใหญ่ก็ต้องแวะคาเฟ่อย่างน้อยสักหนึ่งนะคะ เพราะเป็นดินแดนแห่งคาเฟ่คาใจ คาเฟ่ที่เราจะพาไปวันนี้เป็นคาเฟ่สไตล์แบบ homey homey ชื่อโอนาใช่ป่าวะ <laughs> ถ้าออกเสียงไม่ถูกขออภัยด้วยนะคะ โอนาคาเฟ่นะคะ ไปกันเลยจ้า นี่ค่ะที่จอดรถก็เยอะนะคะ ซึ่งร้านน่ารักมากทุกคนดู น่ารักมาก ไปค่ะเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆร้าน ร้านคือน่ารักมาก โฮมมี่สุดๆนะคะ เมื่อกี้เราไปสั่งกาแฟตรงนั้นแล้ว แล้วก็จะมีที่นั่งตรงนี้อีก นี่น่ารักมากเลย มี2ชั้นด้วย มาแล้วค่ะลิ้นจี่โซดานะคะ นี่ของเราเอง น่ารักอ่ะ นี่เป็นพีชโซดานะคะทุกคน น่ากินมาก ร้านคือน่ารักมากเลยค่ะทุกคนดู บรรยากาศดีมาก น่ารักมากเลยอ่ะ ปื๊บก็ตัดภาพมาที่คอนโดของเราเลยนะคะ ถึงแล้วยมมากนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ออกจากเขาใหญ่ก็คือไปกินหมูกระทะต่อ แล้วถึงกลับมานะคะ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยขอบำรุงผิวหน้าหน่อย เพราะว่าไปเจออะไรมาต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเปรี้ยวด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าว่าเปรี้ยวจะพาเพื่อนเนี่ยไปจอยไปม่วนที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า